ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศ จากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยน่าเล่นมวยน่ารองศึกมวยมันวันศุกร์ที่เวทีมวยรังสิตให้แล้วนะครับท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามด้วยกันนะครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก168ด้วยนะครับสนอกสนใจรับข้อมูลข่าวสารมวยน่าเล่นมวยน่ารองรวมถึงด้านของกลุ่มลายเสียงมวยนะครับแล้วก็ในด้านของกลุ่มข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับสนอกสนใจนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้กับกลุ่มกีฬามวยพักยก168ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับผมเมธาการันตีกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับเราเข้าสู่ด้านของฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองประจำวันศุกร์ที่ 20 กันยายนนะครับคู่แรกจะเป็นด้านของฟุตบอลนะครับบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางเอาบวกนะครับจะเปิดสนาม WK Arena นะครับรับมือกับทางไมล์05ในด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับก็จะเริ่มทำการนะครับคิกออฟครับในช่วงเวลา 01:30 น.นะครับในด้านของทางเจ้าบ้านนะครับทางเอาบวกเขาก็มีทางเยสโทมัสนะครับคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนในด้านของทางไมล์05นั้นนะครับก็มีทางเจ้าโบสเบนสันนะครับคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานครับของทางเจ้าบ้านเนี่ยถือว่าผลงานดีครับสำหรับทางนะครับเอาบวกนะครับมีชนะ4นะครับแล้วก็เสมอ2แพ้ไป2ล่าสุดก็เป็นฝ่ายชนะทางซังเปาลีมา 3-1นะครับส่วนด้านของทางนะครับไมล์05ครับผลงานนี่ไม่ดีนะครับ5นัดหลังสุดนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้3นะครับเสมอ2นะครับล่าสุดเป็นฝ่ายแพ้ทางเบรเมนมา 1-2นะครับฟุตบอลคู่นี้เลทเปิดเสมอทางเจ้าบ้านทางเอาบวกนะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปเจาะลึกในด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง11ตำแหน่งนะครับที่คาดการว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเอาบวกครับในด้านของวันนี้ครับ line up นักเตะครับจะเป็นด้านของระบบนะครับ 4-3-2-1 นะครับผู้รักษาประตูจะมาทางเจ้าเนริโก้ครับลาโบวิสยืนเฝ้าเสาให้ทางเอาบวก4ประการหลังแผง back four จะมาทางเจ้ามักซิมิเลียนบาวเออร์ครับกับทางเจ้าครับเยอร์นาร์ดครับกูเวลี่ครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าเควินนะครับชาร์ลอตเตเบกนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าแมทนะครับพีเดอร์เซนนะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ทางเจ้าบ้านทางเอาบวกนะครับส่วนทางแผงกองกลางจะเป็นทางเจ้ามาเตอุสนะครับวอกกับทางเจ้าครับเออร์วิทนะครับคลาเดบายนะครับและอีกหนึ่งนักเตะคือทางคริสเตียนยาคิดนะครับก็เป็น3แดนกลางครับของทางนะครับเอาบวกวันนี้กองหน้าตัวต่ำเป็นทางเจ้าเอนายมาเออร์ตัวที่1นะครับตัวที่2รูเบนวากัสตัวและหน้าเป้าจะเป็นของทางเจ้าซามูเอลครับเอสเซนเดนะครับก็เป็นรายชื่อทั้ง11ตำแหน่งของทางเอาบวกนะครับต่อไปเราไปดูความพร้อมครับของทางคู่มาเยือนกันบ้างก็คือทางไมล์05นะครับ สำหรับการจัดทัพครับของทางไมล์05ครับในด้านของวันนี้นะครับในด้านของทางโบนะครับแฮนริกเซนนะครับเฮดโค้ชของทางนะครับไมล์05ครับวันนี้ line up นักเตะครับจะเป็นในด้านของระบบนะครับ 4-2-3-1 เช่นกันนะครับผู้รักษาประตูจะมาทางเจ้าโรบินนะครับเซนเนอร์ยืนเฝ้าเสาให้ทางไมล์05สี่ปราการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าโดมินิกคาลูกับทางเจ้าครับมาติโอสครับเยสก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้ามักซิมไรครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าอองโตนี่กากี้นะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ของทางไมล์05นะครับส่วนทางแผงกองกลางจะเป็นทางเจ้าไคซูครับซาโนะครับดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นนะครับคู่กับทางเจ้านาตินอาเมรี่ครับและทางเจ้าฟิลิปครับเอ็มวาเน่นะครับก็เป็น3แดนกลางครับของทางไมล์05นะครับกองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าอีเยซงนะครับดาวเตะทีมชาติเกาหลีใต้ตัวที่2จะเป็นทางเจ้าฮงนะครับยองซอกนะครับก็เป็นในนามของนักเตะเกาหลีใต้อีกหนึ่งตัวและวันนี้อีกตัวอีกหนึ่งตัวก็เป็นในด้านของทางเจ้าโยนาธานนะครับบูคารัตนะครับก็เป็นในด้านของ3แดนกลางครับในด้านของทางวันนี้ครับสำหรับในด้านของทางไมล์05นะครับแต่ในด้านของกองหน้าตัวเป้าเป็นทางเจ้าฟิลิปนะครับเอ็มเวเน่นะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้ครับมุมมองทางด้านผมมวยหูเมธานี่ครับโอ้ทางเอาบวกมีผลงานในบ้านแกร่งมากนะครับยังไม่แพ้ใครส่วนทางไมล์05นี่ผลงานไม่ดีราคาเลยเปิดมาเสมอเสมอแบบนี้นะครับมีกินกับมีเจ้ามีกินกับมีเจ้าครับวันนี้จัดไปครับที่ทางไมล์05ครับคู่ควรคู่แรกบุนเดสลีกานะครับคู่ที่2ครับเกาโซเซริอาครับกายารีวันนี้เจอกับทางเอมโปรีครับราคาเลทเปิดทางกายารีครับเป็นต่อที่ราคาปอปอไม่น่าต่อรองที่ทางเอมโปรีนะครับคู่ต่อมานะครับเวโรนาวันนี้เจอกับทางกระทิงหินโตริโนราคาเสมอเสมอแบบนี้จัดไปทางทีมเยือนโตริโนนะครับและคู่ต่อมาลาลิก้าสเปนครับอาราเบสวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางเซบีย่าครับทางอาราเบสต่อปอปอไม่น่าต่อรองที่ทางเซบีย่าครับและคู่ต่อมานะครับลีกเอิร์นครับนิสวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางเซงเอเตียมนี้จัดไปครับที่ทางนิสนะครับอ่ะวันนี้ฟุตบอลนะครับ5คู่จัดให้แล้วนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ช่อง3นะครับมวยนะครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีสวัสดีครับ